ทหาร รัฐการหลวงอย่างกับจ่ามาสู้รบกับจ่าไม่ใช่ครับ เขาดึงทหารเหล่านี้มาเพื่อมาปิดกั้น border เพราะเขาบอกว่าเมื่อรัฐบาลหลวงไม่ส่งคนมาช่วยไม่เอากระทรวงความยุติธรรม Department ดี โอ เจ ไม่เอา ดี โอ ดี กระทรวงกลาโหมไม่เอา Homeland Security มาช่วยฉันจะทำเองฉันจะปกป้องเท็กซัสของฉันเองเพื่อไม่ให้ ผู้ที่ลักลอบเข้ามา ประเทศอเมริกาแบบผิดกฎหมายแค่นั้นแหละครับไม่ได้ดึงทหารมาเพื่อมาปฏิวัติแล้วก็มาประกาศเอกราชเพื่อจะแยกตัวออกจากอเมริกามันเป็นข่าวที่จ่าเชื่อว่ามันมีกลุ่มบางกลุ่มในไทยนะครับที่เขาอยากให้เป็นแบบนั้นแต่ข่าวแบบนี้เรื่องแบบนี้มันเป็นมานานแล้วครับเพราะฉะนั้น ไม่มีความจริงนะครับกับการที่ว่าเท็กซัสประกาศเอกราชแล้วแยกตัวออกจากอเมริกาไม่มีความจริงครับไม่มีความจริงกับการที่เท็กซัสจะแยกออกจาก อเมริกาไปและจ่าเชื่อว่ามันมี ผล เสีย มากกว่าผลที่จะได้ถ้าเท็กซัสอยากจะแยกออกไปจริงๆถ้าเราอยากให้เป็นเหมือนที่หลายๆท่านคิดว่ามันกำลังเป็นอยู่คือประกาศเอกราชไปแล้วแล้วแยกออกจากอเมริกาไปแล้ว แต่เชื่อว่าอเมริเอ่อเท็กซัสจะมีจะมี ส่วนเสียได้มากกว่าส่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่โง่มากๆถ้าเท็กซัสจะทำแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเลยมันไม่ได้เป็นข่าวแบบนั้นเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ่อมันมีกลุ่มบางกลุ่มในประเทศไทยที่เขาไปตีความหมายว่าเท็กซัสจะถูกอยากหรือว่าอยากจะแยกออกจากอเมริกา มันมันไม่แยกหรอกครับเขาไม่แยกออกหรอกครับเขาอยู่อย่างนี้แหละเขาไม่ไปไหนหรอก หวังว่าคลิปนี้จะทำให้หลายๆท่านหายสงสัยนะครับกับเหตุการณ์เท็กซัสว่าเกิดอะไรขึ้น ประกาศเอกราชจริงไหมแยกออกจากอเมริกาจริงไหมจะขอฟันธงไว้เลยครับฟันธงครับ ว่าไม่ใช่ความจริงครับ เขาแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่อำนาจของเจ้าเมืองมีก็คือดึงทหารของเขาเองที่เป็นกองกำลังมาตภูมิดูแลรักษาเมืองของเขารัฐของเขาเขาก็จะไปปิดกั้นชายแดนเพื่อไม่ให้ ผู้ ที่คิดหรือหวังว่าจะลักลอบเข้ามาอเมริกาแบบผิดกฎหมายแค่นั้นเองครับ วันนี้จะขอลาแล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะเปิดเมฆเปิดโลกแล้วก็ทำให้หลายๆท่านเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้จากไปแล้วครับสวัสดีครับผม